บัดนี้ นะ ก่อนสิไกลกันนี้กะบ่มีน้อยอย่างแล้วสิแถมพร ซ้อนทรง อานิสงส์เด้อส่วนนี้ให้ไปสี ว่าสองทาง นาให้แก่ดวงวิญญาณคุณเมสาตีบุตรผู้เพิ่นตายนอไปแล้ว ว่ามาเด้อ มา เอาบุญนอไปจ้า ย่างขึ้นเบื้องถึงสวรรค์เอาไปฟันนรกให้มุนเพ ถ้าลาย มา มา เอาบุญนอไปจาง โยมพี่บานท่านผู้ใหญ่ แม่สาเอ้ยจ้างให้เพิ่นพาไป เมืองวิมานผ่านป่าไปคอยท่า อยู่สวรรค์ แม่สาเอ้ยว่ามาเด้อ แม่สาเอ้ยว่ามาเด้อให้เจ้าขี้สร้างมา มา รับเอากองบุญ มาเอาไปเป็นทุนส่งหนุนไปเมือง ฟ้า แม่สาเอ้ยแต่เจ้าตายโน อายนะ กายาเจ้า ไฟ ได้เผา ย่างจุดจีเหลือตั้งแต่ที่มี แต่หกทายเจ้าพอให้มวลลูกเต่าหลานเจ้าได้ลำเง เมษาเอ้ยบัดบ้านเพิ่นไปให้ก็ยังหูว่าเต่ามา บัดบ้านเพิ่นไปนะ บัดบ้านเพิ่นไปนะ เพิ่นกะยัง โน เต้า โอง ละยามแม่ตายนอไปแล้วแม่สาเอ้ยเจ้าสิอยู่จังใด เด้ เมียสาเอ้ยคำแรงลงกะคง มีลูกคิดเห็นบ่มี แล้ว แม่นแม่ไป นอใส่แล้วบ่เห็นละแววบ่เห็น ไง แม่สาเอ้ยสร้างมา ป่าลูกเต้าไว้ ให้ไทยบ้านเพิ่นนั่งโม แม่สาเอ้ยเดี๋ยวนี้ญาติพี่น้องเพิ่นได้แต่งดอกผ้าเวน เทนพระสงฆ์ได้ย่อมา เชิญเราดวงวิญญาณ เจ้า ให้เจ้ามา นอกินข้าว กับลูกสาวลูกสาย กับหลานเจ้า ให้อิ่ม เมียสาเอ้ยขันแม่นกิน เด้ออิ่มแล้วโตเจ้าอย่าด่วนเมื่อ โอ้ ความตายไม่น่าเลยจะเข็นค่า อยู่กันมาหลายสิบปีมีสุขสันต์ มาจุราชมาพรากผ่านไปจากกัน โอ้ วันวานยังหวานอยู่ผู้เชย โอ้ ลมจ้าช่วยพัดพาข่าวนี้ เธอ จงบังเกิดแก่แม่สาตรีวุฒิผู้ห่วงหา บอกว่า เราคิดถึงเขาเท่าชีวา หยาดน้ำตา คนอยู่หลัง ยังอา ปน แม่สาเอ้ยขันเจ้าอยู่ภาคเพื่อนขอให้อวยขึ้นกาบอย่าได้ไปไล่หลับดอกที่บุญอยู่ทางนี้นะธรณีอยู่ทางใต้ไขประตูเปิดปองทรงเอาดวงวิญญาณนะคุณแม่สาตีบุตรคอยนี้แล้วให้เล่าเฝ้าว่าเต่ามานะคันเดือนมืดให้เจ้าขี่มาซ้ำว่ามาเด้อ คันเดือนดำให้เจ้าขี่โน มาพายกายน้ำโนนมาไว ไว แม่สาเอ้ยขันเจ้า มา แต่ทิศใต้อยากครับอื่นดอกแผ่นดินเหนือมือนี้ญาติพี่น้องพาวินห่วงอาบอนหาญาติกาวงบาน วง บานกะเล่าขานเพียง พอม ว่ามาเด้อมาน้ำเสียงของของงานฉลองของตีทรงของตีรังมงมงหากได้ยินเด้อแล้วนั่นละวิญญาณเจ้า ให้เต่ามา นาเอาแล้วจังมาสาธุสาธุสาธุเด้อนาเอามาบัดนี้สาธุเด้อสิฮอดบอลอาวสานเทศทรงดวงวิญญาณ วิญญาณคุณแม่สาธิบุตรผู้เพิ่นตายน้อไป แล้ว แม่สาเอ้ยไปสวรรค์สาเด้อ ต่อจากนี้ คงเหลือแต่ว่าความหลังน้อ แม่น้อ ความดียังอยู่ในใจสิบ่ลืมลง ได้ แม่ตายไปกะคงไก่แต่เพียงร่าง คำสั่งสอนลูกจำ จือ แม่สาเอ้ยถือว่าผมเด้อเทพามาเอาเจ้าว่าตาวคืน แม่สาเอ้ยบ่อนเคยยืนมองเคยเบา ละเฮือนบ่อนเจ้าเคยนอนสิเหลือไว้ ในหัวใจ คันแม่นคิดฮอดเจ้ากะสิเบิ่งหู แม่สาเอ้ยให้วิญญาณแม่สบายเทิงสวรรค์เด้อสันป่าวิมานกวงอย่าห่วงหยัง ลูกหลานแม่สาเอ้ยแม่ของเฮา ตายละเด้อเด้อลูกหลา ให้เจ้าหักแพงกันละเด้อคำเด้อมีแนวใดสำคัญ ให้คอยจา ลือ เบา แมวตายไปแล้วพี่หักน้องน้อง สร้างคุณงามความดีให้ทำบุญเด้อญาติน้ำชนชาวบ้าน ได้สาธุ นา ลูกหลานแม่สาเอ้ยยับเข้ามา นอไก่ไก่ ยับเข้ามา นอไก่ ไก่ แม่สิสั่งอำลา ทั้งบุตรีบุตตาแม่ลาเด้อ คำ ให้ กันเพียงตัวเมื่อลูกแม่ทั้งหญิงชายศาสตร์ดีบุญ แม่บ่ลายเลยมาตายได้เต่าขึ้นสวรรค์ฟ้า ลูกแม่เอ้ยถ้าหากมีโนสา นา ถ้าหากมีโนสา นา แม่สิกราบขึ้นมา เอิ้นหาลูกอยู่บน คำแพงแม่เอ้ยศาสตร์ดีเด้อแม่ไป โก ศาสตร์ดีเด้อแม่ไป ก่อนอย่าอาวรณ์น้ำแม่เด้อ แม่ขอให้ลูกเจริญ สู่คนเด้อ โอ้ย น้อ โอ้ยแม่ลา เด้อ